ก็จะมีคุณแม่นะคะ ก็ตรงอ่าทั้งสามเชือกนี่คือสมาชิกกวยอาเจียงนะคะ ก็จะมีพี่พลายแก้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พลายแก้วพลายศักใบ สวัสดีค่ะพี่ควานหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ทำอะไรคะ จะทำอะไร
ก็จัดแบบเรียบง่ายครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดพี่แก้ว
ค่ะ โอ้ยดูพี่แก้วได้อะไรเต็มหัวเลย
พี่ม่อน ครับผม โยนให้พี่แก้วหน่อยแล้วพี่ม่อน ครับผม
ก็วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อ่า พี่พิมพ์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ใช่ครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ที่
สนับสนุน
สนับสนุนวันเกิดพี่แก้ว
อ่า จูยิงมันเนี่ยหมอง อ่ะ สนับสนุนเป็นผลไม้หวานๆให้กับครอบครัวกวยอาเจียงนะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดพี่พายแก้วนะคะ วันนี้ก็ ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะคะ สิบเจ็ดปีเต็ม
ใช่ครับ
อ่า ลูกเจ้าลูกชายเป็นหนุ่มแล้ว สิบเจ็ดปีเต็มแล้วนะคะ
ครับ วัยรุ่นครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่พิมพ์ชนก
เหมือนพี่ม่อนเลยใช่ไหม พี่ม่อนกี่ปี เก้าครับ เก้า
สิบเก้านะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ
ใช่ครับ
อ่า พี่พิมพ์นะคะ เป็นอ้อยหวานๆ หนึ่งพันคะแนน อ่า ขอบคุณ พี่ควานทั้งสองนะคะ ที่มาส่งอ้อยนะคะ
ก็ฝากช่อง น้อง
อ่า นะคะ ฝากแม่ๆไปติดตามช่องพายอันดาน้องนพเก้าด้วยนะคะ
น้องอันดาพายนพเก้าด้วยนะครับ
นอกจากทำคลิปแล้วน้องก็ยัง ส่งอ้อย
ใช่ครับ
ส่งอ้อยด้วยนะคะ ฝากทุกท่านอุดหนุนด้วยนะคะ
อาชีพ ก็ฝากด้วยครับ ฝากแม่ๆด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ ก็วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ อ่า มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะคะ เป็น อ่า พี่พิมพ์นะคะ พิมพ์ชนก และครอบครัวจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สนับสนุนอะไรบ้างพี่ขวัญ
ก็มี กล้วย
กล้วย หนึ่งพันคะแนน
อ้อย อ้อยครับ
อ้อย หนึ่งพัน คะแนน ในวันคล้ายวันเกิดพี่แก้วนะคะ สิบเจ็ด ปีเต็ม
แล้วก็ สับปะรด
สับปะรดพี่พิมพ์ก็ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว
ครับผม
อ่า แล้วก็มีสนับสนุนค่าอาหารทุกเดือนนะคะ เดือนละ สามพัน คะแนนนะคะ เป็นสับปะรดนะคะ
ครับผม
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูวันเกิดพี่แก้วจะเป็นยังไงต้องติดตามนะคะ
ครับผมเดี๋ยวต้องติดตาม
ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณพี่พิมพ์ด้วยนะคะ
ครับผม ครับ เก้า
ค่ะ ตอนนี้กล้วยก็มาส่งแล้วนะคะ
ครับผม
ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่สนับสนุนกล้วยหวานๆให้พี่พายแก้วในวันเกิดวันนี้นะคะ กล้วยก็บริการส่งถึงที่เลย อ่าขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณพ่อค้าด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่อุดหนุนครับผม
ค่ะนะคะก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ครับผมแก้ว
อ่าเจ้าลูกชายพี่พลายแก้วนะคะยี่สิบสองพฤศจิกายนนะคะ ก็อายุเท่าไหร่คะควานพี่ควาน
ปีครับ
สิบเจ็ดปีนะคะ ก็วันนี้ก็เรามีอาหารผลไม้หวานๆมาให้หนึ่งโต๊ะนะคะ มีกล้วย หนึ่งพัน คะแนน อ้อย หนึ่งพัน คะแนนนะคะ จากพี่พิมพ์ชนกนะคะอ้าววันนี้สุขสันต์วันเกิดพี่พายแก้ว Happy Birthday นะคะ
Happy birthday
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy
Happy birthday to you พอแล้ว
มา
อ่าสุขสันต์วันเกิดพี่พายแก้วนะคะอ้าว
โอ้โหน้องบอกตาไม่เป็นตาเลยโอ้เค้กนี่หนักครับเค้กนี่หนักมากเลย
เค้กก้อนนี้หนักมากเลยนะคะ
โอ้ยโอ้ย
ก็จะมีคุณแม่นะคะ
ลูก
ก็ตรงอ่าทั้งสามเชือกนี่คือสมาชิกกวยอาเจียงนะคะ ก็จะมีพี่พลายแก้วอ่าเชือกนี้ก็คือแม่สมใจนะคะ แล้วก็น้องใจบุญ ซึ่งเป็น
อร่อยมากเลย
ครอบครัวนะคะ ครอบครัวกวยอาเจียง
เคยได้กินไหมเนาะอร่อยมากเลย
อ่าเป็นพี่เป็น ครอบครัวของเขานะคะ เป็นคุณแม่สมใจ น้องใจบุญนะคะ นานๆก็จะได้กินอาหารแบบนี้พี่พายแก้วก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่พิมพ์ชนกนะคะ
ครับผม
จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ ผลไม้หวานๆเป็นกล้วย หนึ่งพัน คะแนนอ้อยหนึ่งพันคะแนนนะคะ
อย่าแย่งเขากินเลยอย่าไปแย่งกัน
นี่นะคะเป็นครอบครัวของกวยอาเจียง พี่พายแก้ววันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา คุณแม่ น้องสาวนะคะอ่า Happy Birthday พี่พายแก้ว สิบเจ็ด ปีเต็มนะคะอ่าเป็นหนุ่มแล้ว ให้พี่พายแก้วเป็นเด็กดี ว่านอนสอนง่ายนะคะ
หมุน
อ่าว่านอนสอนง่าย เชื่อฟังพ่อควานหมาย เชื่อฟังคุณตาคุณยายนะคะอ่ะคุณตาคุณยาย มาอวยพรให้พี่พิมพ์หน่อยขอให้คุณตาคุณยาย
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
อวยพรให้พี่พิมพ์หน่อยค่ะ
วันนี้ขออวยพรให้คุณคุณพิมพ์เด้อที่มี
คน เอ้ยลูกนาละวาย
ไออาหารดีๆ มีไอผลไม้ คือว่าอาอาหารวันนี้ของหวานของไอของหวานช้างช้างกินแต่หญ้าทุกวันเนาะ
ค่ะ
วันนี้ได้กินอาหารคือว่าได้กินของหวานกินไอ
นานๆได้เปลี่ยนอาหารนะคะ
กล้วย
กินกล้วยก็ถ้าคนเราก็เหมือนได้กินเนื้อย่างเหมือนได้กินก๋วยเตี๋ยวแหละทุก
กินอ้อย
ค่ะเหมือนเปลี่ยนอาหารนะคะ
วันเขากินแต่หญ้า วันนี้เขาได้กล้วยหวานๆแล้วก็ได้อ้อยหวานๆขอบคุณคุณพิมพ์เด้อที่ได้ไอ สนับสนุนไอ
ค่ะ
ผลไม้ให้ช้าง
แล้วก็ต้อง
เกิด
เออวัน
ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่พิมพ์ที่
ก็ขอบใจวันเกิดของ พี่แก้วด้วย
สนับสนุน อาหารช้างทุกเดือนนะคะ เดือนละ สามพัน คะแนน
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทำอะไร ก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
ค่ะ ก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง
ฝากแข็งแรงทั้งครอบครัว
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยก็พอแล้ว
เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
พี่มือ
อ่า สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่พายแก้ว
น้องๆก็จะได้กินกับเขาด้วยนั่นแหละ
อ่านะคะ
แม่แม่เขา ฮะ อ่ามันก็น่าขึ้น
ก็วันนี้นะคะ
สุขภาพแข็งแรง
ก็เรามีความสุขมากนะคะ ได้ทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตา แม่สมใจน้องใจบุญนะคะ ก็เป็นอาหารมื้อพิเศษนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนมานะคะ เป็นอาหารมื้อพิเศษมากเลยนะคะ ก็พี่แก้วก็ สิบเจ็ด ปีเต็มนะคะ น้องใจบุญก็ เก้า ปี ส่วนคุณแม่ก็
บุญทำไมไม่กิน
สามสิบเก้า ปีนะคะ นี่คือครอบครัวของพี่แก้วนะคะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา วันนี้เราก็มีความสุขนะคะ ที่ได้เห็นช้าง ครอบครัวของเรานะคะ กินอิ่มนะคะ กินอาหารอร่อยๆ ควานก็ปลื้มใจนะคะ ดีใจมากๆ ครอบครัวของเราดีใจมากๆเลย อ่ะ ต่อจากนี้ไปนะคะ ก็ขอให้พี่พลายแก้วนะคะ เป็นเด็กดี เป็น เสมือนกับหัวหน้าครอบครัวนะคะ ดูแลแม่ดูแลน้องต่อไปนะคะ ก็ขอให้พี่แก้วเป็นเด็กดี ว่านอนสอนง่ายให้กับ พ่อควานหมาย แม่ควาน คุณตาคุณยายนะคะ อ่า ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สนับสนุน เมตตาแล้วก็เอ็นดูครอบครัวของเราตลอดไปนะคะ
ครับผม
อ่า ก็จะ ตอนนี้ก็เกือบจะ เจ็ดหมื่น ซับสไครบ์ แล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ทุกท่าน อ่า ติดตามเป็นกำลังใจให้คอมเมนต์กันมานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เจ็ดหมื่น ซับพี่ควานหมายจะมีอะไร
ก็จะคืนความสุขให้ เอฟ ซี มีของ ของฝากเล็กๆน้อยๆครับ
ค่ะ
ของเราเองครับ ก็ต้องติดตามนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ
อ่า ค่ะ ต้องรอถึง เจ็ดหมื่น ซับสไครบ์ ก่อนนะคะ
ใช่ครับ
นี่คือ ความรักความผูกพันนะคะ ระหว่าง ช้างในครอบครัวของเรานะคะ อ่า เรารักเขา เขาก็รักเรานะคะ เมตตาซึ่งกันและกันนะคะ ช้างกินอิ่ม ควานก็อิ่มนะคะ ก็มีความสุข พึ่งพาอาศัยกันนะคะ ก็พี่แก้วนี่เป็นช้างลูกคอกนะคะ เกิดกับครอบครัวของเราตั้งแต่เกิดนะคะ คุณพ่อทำคลอดใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
อ๋อ ส่วนคุณพ่อของเขาเสียไปแล้ว
ใช่ครับ
พ่อของเขาเสียไปแล้วนะคะ
เสียไปนานแล้วพ่อของเขานะ
ก็เหลือคุณแม่สมใจกับน้องสาวนะคะ น้องใจบุญ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ สามคนนะคะ สามเชือก คุณแม่คุณลูก
ก็
คุณน้องสาว
ไม่รู้ว่าไปเอาความสูงมาจากไหนน้องพี่แก้วนี่
ใช่ คุณแม่เขาตัวเล็ก ดูตัวเล็กไปเลยเนาะ
ใช่คุณแม่ดูตัวเล็กจังเลย
คุณแม่ดูตัวเล็กไปเลย พี่แก้วตัวใหญ่มากนะคะ สูง
สูงครับตัวสูงพ่อเขาสูงไหมครับ
สิบเจ็ดปีแล้ว
พ่อเขาไม่สูงนะครับ
หนูกล้องจับ กลัว อนุสัจ
พ่อ
ก็ดีใจไหมควานหมายวันนี้
ก็ดีใจนะครับก็ขอบคุณไปทางพี่พิมพ์ด้วยนะครับที่
ค่ะ
สนับสนุนวันเกิดพี่แก้วนะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ โอ้
ร่ำร่ำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็วันที่ สิบสอง
ใช่ครับ
ก็มีโปรแกรมอีกนะคะ ทุกท่านพี่พิมพ์มอบโปรแกรมเป็นจัดเลี้ยงวันเกิด
ครับ
แฟนพี่พิมพ์นะคะ เป็นวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ
ใช่ครับ
ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะ ก็จะมีการจัดโต๊ะจีนอาหารช้างอีกนะคะ จัดที่บ้านกุยอาเจียงนะคะ ก็จะเชิญ พี่ๆน้องๆบ้าน ยี่สิบ หลังมากินอาหารด้วยกันนะคะ วันนี้ก็อิ่มน้ำสำราญกันเลย ใจบุญดูใจบุญ
ก็ ไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ธรรมชาติเลยครับเอาธรรมชาติเลย
ค่ะ วิถีบ้านๆนะคะ
ก็เราจัดแบบเรียบง่ายนะครับ
ค่ะ ดูสมุนของเรา
ก็เราก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็แค่แบบ แค่อยาก ให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่าพี่แก้วเกิดวันนี้นะครับคือเราไม่ได้หรูหราอะไรแค่เอาแบบ
ค่ะ ใช่นะคะ
ครอบครัวของเราเองง่ายๆครับ
จัดเลี้ยงกันง่ายๆนะคะ
ง่ายๆครับ
อ้าว คลิปนี้นะคะก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ ให้กับพี่พลายแก้วนะคะ สิบเจ็ด ปีเต็มนะคะ
เอาเบนมา
ก็
มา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 แก้ว
กินให้อิ่มนะคะวันนี้ เอาให้อิ่มเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวกุยอาเจียงนะคะ
ครับผม
ก็อย่าลืม
กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมแก้ว
สวัสดีค่ะ
ครับไปเร็วบนสูงครับหน่อย ครับด้วยเสียงด้วยเสียง
ดูอ้อยติดปาก
เสียง
อ้อยติดปาก
ครับ ครับ เอาเร็ว ครับ
กินอยู่ครับ กินอยู่ครับพ่อ
ครับ
ค่ะ